บ่ยอมเข้าคอกเลยนะควาย อิ่มเบ่งอ่องล่องอยู่ บ่ยอมเข้าคอกเลย ฮะ หาแม่นไผโทรมาน่ะ รับด้วย ฮะ อยู่ไส จัก มันไผซื้อซั่น เอาก็เห็นป้ายมื้อนี้ได๋ เออ เฮากำลังสิถามว่าของไผ เฮาก็โตไปพอดี <laughs> บ่เลยบ่จัก
ตู้ซอลงมาไตแน่ ลงมาเล่น
เออ บ่แม่นอันนั้นบ่ซื้อหรือว่าหยัง คือประกาศ
โอเค ได้ แต่อีพ่อบ่อยู่เด้อ อีพ่อไปอันนั้นเขา อันนั้น ไปเบิ่งเขา ไปเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวอยู่นาหนอง
บ้านจอก
อีเบ้ก็อยู่นี่แหละ อยู่นาหนองบ้านจอก
พร้อมเห็นมื้อนี้แหละ กำลังสิเว้าเรื่องอัน คุยเรื่องเลขอยู่ บัดนี้ก็เลยสิถามว่า ฝันหยังแน่ แล้วก็อัน ของไผคือมีป้ายนะ กำลังสิถาม บ่ได้ว่า <laughs> ตัวเห็นโตไป เอา ผันมาหยัง <laughs> เออ ก็เลยบ่ได้ถาม บ่ได้ถาม นาบ้านจอก
นาบ้านจอก
เอาเถิงน้ำอยู่บ่นี่ เก้าจอม เถิงนะ เถิงน้ำอยู่บ่ ตู้ซอนบ่ เถิงอยู่บ่น้ำหั่น ฮะ เก้าจอม เก้าจอม กินน้ำเถิงอยู่บ่ เอา คือพากันแห่นอันหญ้ายามมื้อแลงแท้ คือบ่เข้าคอก หึ พอดีเข้าแล้ว ตัวนี้ก็บ่เข้าเลย ตัวนี้ก็นี่ ตัวนี้ก็บ่ยอมเข้า เลาะไปเลาะมาอยู่ เลาะไปเลาะมาอยู่ เก้าจอม เถิงอยู่บ่น้ำหั่น กินเลยน้ำน่ะ ตัวนี้ขายาวคอสั้น เวลากินหญ้า บางหันได้คุเข่ากิน <laughs> อย่างนี้เถิงแล้วบ่ เถิงแล้ว กินหญ้าเถิงแล้วบ่ เวลาสิกินหญ้าคุเข่า ควายคุเข่า เอา บ่ยอมเข้าเลยเด้นี่ บ่พากันยอมเข้าคอกเลย แก้มเห็นตู้พรศิลป์อยู่บ่ ตู้พรศิลป์บ่ได้ถามมันเลขนำบ่ ตู้พรศิลป์ถามแต่เลขนำเธอเลย นักเรียนเรียนฮอด ป.ใดแล้ว นักเรียน นักเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆ ก็ไม่ซุกซน เพราะทุกคนชอบมาโรงเรียน แม่นบ่ตองอันนี้ คือเล็มหญ้าอย่างอันแห้งๆ แท้ตอง หึ หึ แม่นตอง แก้มจ้ำ อ่องคอ มีแก้มจ้ำกับอ่องคอ ตาได้จ้ำอยู่บ่ ตาแต้มอยู่บ่ <laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำ ตาแต้มแก้มจ้ำ ใส่แต้มอยู่บ่ ตาแต้มอยู่บ่ ตาแต้มอยู่ฮอ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ฮอ เออ เออ มาหยัง สวัสดีจ้า ตอง น้องตอง <laughs> อ๋อ น้ำกะย่างมาเนาะ เอากินหญ้า กินหญ้า พาเดินได้มาเห่าไปละ ไปละ เอาเข้าซะ เข้าคอก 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 เข้าแลง ไป เข้าคอก เข้าแลง เข้าคอก กินน้ำก่อน หรือบ่กินน้ำหั่น น้ำมากิน สักกระตูพุ้นแหละ ไปเข้าไป ลูกเข้าไปแล้ว ลูกหา ลูกเข้าไปแล้ว เอามา มา ตัวนี้ก็ดี โอ้ ลืมตัวนี้ว่าสิอัน <laughs> เบิดละบ่ เอาให้ตัวนั้นเด้สัน ผู้เด ผู้เด ผู้น่ะ ผู้เดตัวผู้ ผู้ เอาไว้หั่นอยู่บ่ ค่ำแล้ว พาเลาะพอส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอ้า อยากนมบ่จะออกมาเนี่ย หึ โอ้ ติดตามคลิปต่อไปได้นะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า